อันวายื่นลาออกประชาธิปัตย์ฟาดอุดมการณ์พรรคไม่เหมือนเดิมดีแต่พูด สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอันวาสาและสสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่าตนได้ทำหนังสือขอลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ส่งถึงนายทะเบียนพรรคประชาธิปัตย์เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปเป็นการลาออกจากพรรคที่ผมรักและศรัทธาในอุดมการณ์โดยเข้าพรรคมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันรวมเวลาทั้งหมด สิบเจ็ด ปีหลังจากผมได้ขอประชามติจากพี่น้องประชาชนชาวปัตตานีเขตหนึ่งเห็นพ้องแล้วว่าพรรคที่ผมจะไปสังกัดคือพรรคพลังประชารัฐต้องสามารถแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้เบื้องต้นคือการยกเลิกใช้พรกฉุกเฉินในสองอำเภอของปัตตานีแล้วคืออำเภอยะหริ่งและอำเภอไม้แก่นนายอันวากล่าวนายอันวากล่าวอีกว่าตนได้สะท้อนความในใจผ่านหนังสือลาออกดังกล่าวด้วยซึ่งการลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ครั้งนี้ส่งผลให้ตนขาดจากการเป็นสสในสภาไปด้วยโดยวันที่ สิบเก้า ธันวาคมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจะลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีเพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาของคนในพื้นที่ด้วยสำหรับสาระในหนังสือการลาออกของนายอันวาสรุปใจความได้ว่าหลังจากการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคประชาธิปัตย์พ่ายแพ้จากที่เคยมีสส หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนได้มาเพียง ห้าสิบสอง คนตนเป็นรองเลขาธิการพรรคมีหน้าที่คือการช่วยคิดช่วยทำเพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศหันมาสนับสนุนพรรคอีกครั้งจึงเสนอการแก้ไขปรับปรุงพรรคด้วยวิธีทำสิ่งถูกให้เป็นถูกทำสิ่งผิดให้เป็นผิดแต่เมื่อนำเสนอด้วยวาจาต่อที่ประชุมพรรคให้ผู้บริหารพรรคแก้ไขก็ไม่เป็นผลจึงได้ทำบันทึกเป็นเอกสารอื่นต่อพรรคเพื่อให้มีการบันทึกไว้เป็นหลักฐานและเตือนผู้บริหารพรรคว่าหากไม่สนใจจะแก้ไขจะมีสมาชิกพรรคทยอยลาออกซึ่งที่สุดก็เป็นความจริงคือมีสมาชิกพรรคได้ลาออกไปแล้วกว่า สามสิบ คนส่วนตัวแม้จะเคยถูกผู้ทรงอิทธิพลในพรรคขู่ว่าไม่ส่งลงสมัครสสอีกเพราะอ้างผลโพลตนจะแพ้แต่สุดท้ายตนก็ชนะเลือกตั้งสสติดต่อกันสี่สมัยการลาออกครั้งนี้ตนยังยืนเหตุผลเดิมที่เคยแจ้งไว้ในเอกสารที่ยื่นต่อพรรคแล้วว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เหมือนเดิมอุดมการณ์เดิมของพรรคต้องทำจริงไม่ใช่ดีแต่พูดล่าสุดมีข่าวปรากฏในสื่อว่ามีการรวมรายชื่อเพื่อที่จะปลดผู้บริหารพรรคยิ่งทำให้พรรคเสียหายมากตนจะไม่พูดถึงนอกจากขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายว่าเลิกโกหกบิดเบือนควรต้องยืนอยู่บนความเป็นจริงอะไรที่ทำผิดไปแล้วก็ควรขอโทษพี่น้องประชาชนขอให้พระเจ้าคุ้มครองเพื่อนๆที่เป็นคนดีและจะยังอยู่ในพรรคต่อไปให้พบแต่สิ่งที่ดีงามลงชื่อนายอันวาสาและฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ